ชื่อชื่อช่องอะไรนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะไป ไปไหนวะ
ไป เอ่อเซนเวิลด์เซนเวิลด์ไปเซนเวิลด์นี้เราอยู่ที่ที่ไหน
เซนเวอร์ เราอยู่ที่ประตูน้ำ
เย่
แล้วข้างหน้าเราก็มีน้ำ
แล้วคือเดิน เดินไกลมาก
อืม จริงๆคือเราจะไปหอศิลป์แต่ว่ามันมีคนอยากมาเซนเวอร์ทุกคน
จริง
อืม
น่าจะแสงไม่ถึงดูจากทรง
กูว่ามันแสบแล้วถ้ามันเข้าหน้ามันก็แสบแล้วมึง คลองแสนแสบอุ้ยเหมียว ตองมึงทรงตัวดีๆนะกลิ่นมันหอมอะ
มันคือกลิ่นอะไรอ่ะ
เหมือนกินขนมปังตีตีกับกลิ่นน้ำน้ำแบบน้ำน้ำน้ำหอมปรับอากาศ
ใช่ไหม มันคือขนมปัง
แล้วค่อยบอกว่าเดินเป็นเวอร์แล้วก็ไม่รู้
อุ้ย
<laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเดินเฉยๆเพราะไม่มีตังค์เข้าช็อป
เดิน ไม่มีตังค์เข้าช็อปไหนเลยค่ะ
แต่คนที่มีตังค์อ่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่
กินอะไรวะ
เส้นเล็กต้มยำหมูชาชูน้ำข้น สรุปของใครก่อน
เส้นเล็กต้มยำหมูชาชูน้ำข้น
แล้วคือผมก็คือพามันเดินรอบสุดท้ายมันเลือกร้านที่ใกล้ที่สุด
หนึ่งสองสาม
นิ้วใหญ่อ่ะ
ก็ใส่นิ้วก้อย
แต่ใส่นิ้วก้อยมันก็หลวมเกินไป ไปใส่นิ้วโป้งตีนได้ปะ
พอละได้เหมือนเด็ก
ไม่คุยด้วย
เด็กน้อย เด็กน้อยชอบเล่น
ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วย
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร
ซ้ายมาก่อนกดหนึ่งขวามาก่อนกดสอง มาทั้งคู่พร้อมกันกดสาม
ไม่มาทั้งคู่กดสี่ มึงกดแล้วใช่ไหม
กดแล้วกดแล้ว
ป้าลืม มึงสวยอ่ะ
บ้านกูสวยกว่าเยอะ แป๊บหนึ่งเปิดไปไหนวะ
สแกนสแกน
ไปชั้น ชั้นสาม
ชั้นไหน
ชั้นสองหรือชั้นสาม
สองสองนี่ไง
เออ
มันเชื่อมไปบีที เอฟมันนี่เลยนะเอฟ โอ้ยอย่ามาแย่งเอฟนะ เป็นอะไร เอฟไม่ได้เอฟต้องอยู่กับเรา คือตอนเนี้ยนะคะเหมือนเรามาแบบดูน้ำพาทัวร์เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วดูนะมันเขามีอาวุธของเขานะคะ น้ำโชว์อาวุธดิ
เดี๋ยวไม่ต้อง
จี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 เหมือนกูเป็นไอ้นี่เลย call center มึงแล้วมี แบบ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องการปรึกษาอะไรคะ
อะไรก็ได้ค่ะ ก็มีหลายแบบ อ๋อ เออก็ฮาโลวีนเนี่ย พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้ดิ
ใช่พรุ่งนี้ฮาโลวีน
พรุ่งนี้ฮาโลวีน ออกล่าขนม แต่ยา
พรุ่งนี้ถ้าปกคลิปเสร็จก็จะลงหมูกระทะ
โอ้โหก็พูดพูดว่า
หมูกระทะปะปุ๊
พูดปะ
ตอนนี้เรามาจากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะทุกคน
โรมิโนเต
เรากำลังจะไปที่สกายวอล์ก สกายวอล์กคือ
พริกแกงเกาหลี ไม่บอกจะได้เอามือลง
안녕하세요 ตอนนี้นะคะ เรากับเอฟมาดูงานศิลป์กันสองคน
ใช่
เพราะว่า หนึ่งคนทำงานหนึ่งคนขี้เกียจขึ้นนะคะ
น้ำ ไป
คนเยอะมากทุกคน คนโคตรเยอะอะ
คนเยอะจริงไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ ถ่ายกับกระจก นี่คือหอศิลป์
ใครเป็นคนริเริ่มคิดว่า มาหอศิลป์ต้องถ่ายกับบันได เนี่ยมึงดูดิ เราขึ้นไปคือไม่ได้แล้วนะ คนวางของนู่นนี่นั่น
เมื่อกี้จะตกจริงเหรอ
ตกจริงจ้า
อะไรอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นไม้กินคน
ไอติมไผ่ทองหน้าสวนร้อยปีครับ กับบุคคล อุ้ยมึงแสงสวยมาก ผมมันกลายเป็นสีน้ำตาลแล้ว
อย่า ตื่นเต้นเหี้ยอะไรขนาด
ติดือ
ไหนดูหน่อยดิ
ติดึง
ไม่หอมไม่อยากหอมเลยนะ
ติดึง เอามาชนกันก่อน
สังคมนิยม
ติดือติดือ ดื้อดื้อ ดื้อดื้อ มึงถ้ามึงจะเดจาวูทำไมมึงไม่พกร่มมาวะ
คุณพี่ตอนนี้เราอยู่กันบนรถตุ๊กๆนะครับเรากำลังจะไปสามย่านมิตรทาวน์ แต่ตอนนี้เนื่องจากสภาพอากาศมันไม่เป็นใจให้เราเดินเราก็ต้องเลยนั่งรถตุ๊กๆกัน
สภาพแบบ
มึงสองคน
มึงพัดดี
มันต้อง แผ่ออกเนี่ย
สี่เหลี่ยมอ่ะ
แล้วมันจะแผ่ออกเลย
เออ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไป
กลับแล้วค่ะ
นี่เราก็จะมาเดิน
เชียร์
มึง
อุโมงค์สามย่านนะครับ
กัน
อะไรเหรอ
ซึ่งแสงไฟสวยมาก ก็จะมี sound ที่แบบว่าหลอนๆด้วย ต้อนรับฮาโลวีนวันพรุ่งนี้ทุกคน
ดูบนพื้นดิ
วันนี้วันที่ สามสิบ ตุลานะทุกคน พรุ่งนี้ก็วันฮาโลวีนแล้ว คือฮาโลวีนเดย์
ขอเสียงภาคนะคะ ภาคบายคุณเอฟ อุ้ยเปลี่ยนแสงแล้ว แสงเขียว
กับ challenge ที่มีชื่อว่า challenge ถ่ายภาพค่ะ ยังไงกัน